เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเอกสารด่วนที่สุดถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมาโดยใจความตอนหนึ่งระบุว่าโดยคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานกรณีมีผู้กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลกระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ เก้าสิบสอง อนุ สอง และยินยอมให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยกระทำการครอบคลุมครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ ยี่สิบแปด และขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบข้อ เจ็ด ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงขอทราบข้อเท็จจริงพร้อมพยานหลักฐานเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาดังนี้ขอทราบว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพทาง Facebook Fanpage เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาในหัวข้อเตรียมพบกับซีรีส์ชุดปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลนั้นและตัวละครตามที่ปรากฏในภาพตามโพสต์หมายถึงผู้ใดอย่างไรสื่อความหมายว่าอย่างไรและสัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวที่ปรากฏในภาพตามโพสต์นั้นสื่อความหมายว่าอย่างไรและเหตุใดจึงต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวประกอบภาพตัวละครในโพสต์ดังกล่าวทั้งนี้พรรคก้าวไกลได้โพสต์ชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าป๊าดไม่ได้ดูเลยว่ามันคือการ์ตูนแนะนำเครือข่ายแรงงานก็ต้องมีทั้งจักรเย็บผ้ามีทั้งยางรถยนต์เครื่องจักรมีทั้งประแจมีทั้งไขควงและแน่นอนก็ต้องมีค้อนและเคียวเพราะเราตั้งใจสื่อถึงเครื่องมือที่คนทำงานสร้างโลกนี้ขึ้นมานอกจากนี้พรรคก้าวไกลยังระบุข้อผิดพลาดในเอกสารที่กกต.ส่งมาซึ่งมีการเขียนชื่อพรรคก้าวไกลผิดเป็นพรรคเพื่อไทยพร้อมระบุว่านี่แหละนิติสงครามคือการเอาคดีความต่างๆมายัดทำให้พวกเราเสียสมาธิในการทำงานต้องเสียเวลาไปชี้แจงหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองส่วนนักร้องก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ไล่กล่าวหาคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอย่างไรก็ตามเพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตั้งค่าจำกัดผู้แสดงความคิดเห็นหลังจากประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีแฮชแท็กกกตมีไว้ทำไมได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างร้อนแรงอีกด้วย